จะบอกว่าในแมพกระโดดนี้เป็นแมพกระโดดที่เจ๋งมากทุกคนนะ มันชื่อว่าแมพกระโดด Time Reverse Troll Tower เหมือนกับว่าเราสามารถย้อนเวลาได้ ถ้าเกิดเราโดนแกล้ง หรือว่าเราโดนมือตบเนี่ย จนเราแบบว่าร่วงลงไปเนี่ย เราสามารถย้อนเวลาได้ทุกคนนะ นี่เดี๋ยวจะกระโดดให้ดูนะทุกคนนะ นี่กระโดดลงไปแล้วก็กดปุ่มนี้ฟึบ อ่าพอเรากดปุ่มนี้ มันก็จะแบบว่าย้อนให้เราเนี่ยกลับขึ้นมาตรงที่เดิมทุกคนนะ อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นการย้อนเวลานั่นเอง โอ้โห ถ้าเกิดมีแบบนี้ในแมปนี้เนี่ยจะแกล้งกันสำเร็จเหรอ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็สามารถย้อนเวลาได้นะ คือทุกคนในแมปเนี่ยสามารถย้อนเวลาได้ทุกคน เพราะว่าไอ้ปุ่มย้อนเวลานี้มันฟรีไงทุกคนนะ obby สำหรับมือตบแสดงว่ามือตบตรงนี้แน่นอนนี่เลย เดี๋ยวเราไปมือตบก่อนดีกว่า จะบอกว่าพอเราเข้ามาเล่นในแมปกระโดดนี้เนี่ยเราไม่กลัวตุยไม่กลัวร่วงเลยทุกคนนะ เพราะว่าเรามีปุ่มย้อนเวลา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออ Amazing มากเลยนะ ก็เลยแบบว่าไม่กลัวตุยไม่กลัวร่วงเลยทีเดียว อ่ะอันนี้เราก็กระโดดมามือตบ และนี่คือมือตบฟรี นี่เลยได้มาแล้ว แล้วก็กลับไปตรงจุดเดิมฟึบ อ่า เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า จะบอกว่าในแมปกระโดดนี้มันสามารถย้อนเวลาได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าในแมปกระโดดนี้เนี่ยไม่น่าจะมีการแกล้งกันเท่าไหร่ หรือเปล่า โอ้มือตบ โอ้มือตบใช้ได้อยู่ปะ <laughs> โอเคนี่ไงจุดแกล้งกัน เรามาถึงจุดแกล้งกันแล้ว ใช่หรือไม่ หรือว่าต้องปีนขึ้นมาอีก อ๋อนี่ไงต้องปีนขึ้นมาอีก อ๋อโอ้โห ฝั่งนั้นคือเพียบเลยนะทุกคนนะ กระโดดไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้ย เอ้า มีคนนี่เหรอ ย้อนก่อน ย้อน ย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไป <laughs> ย้อนขึ้นมาซะตรงนี้เลย เราต้องรอให้ cooldown ย้อนเวลาหมดก่อน โอเค เหมือนกับว่ามันมีคนไปเหยียบปุ่มไง มีคนไปเหยียบปุ่มแกล้งอ่ะ เออ อ๋อ คนนี้ใจดี คนนี้ใจดี นี่ เอ้า เอาย้อนก่อน ย้อน ย้อน <laughs> ย้อนขึ้นมาแบบนี้ โอ้ ย้อนไกลมาก เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใคร แถวนี้แหละ โอ้ โอ้ทุกคน ตอนนี้เราก็มาใหม่นะทุกคนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งนั้นยังไง โอ้โห แต่ว่ามีคนไปเหยียบปุ่มพอดี เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอให้พื้นมาก่อน โอเค ไปทุกคน มีไหม ไม่มีนะ เฮ้ย ฝั่งนี้คือยังไงเนี่ย โอ้ ย้อน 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 ต้องย้อน <laughs> โอ้ย เฮ้ย ทำไมย้อนมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันมีทางขึ้นอยู่นี่ไง เออ มันมีบันไดให้เราแบบไต่ขึ้นไปอยู่ แล้วก็มาอยู่ตรงจุดนี้ อ่า ก็ยังไม่พ้นตรงนี้อยู่ดี <laughs> เดี๋ยวนะ ดูเหมือนกับว่าเบคอนเสื้อเขียวนั่นนะคอยช่วยเพื่อนนะ แต่ว่านายตัวดำอะคอยแกล้งเพื่อน โอเค โอ้โห ไม่ทันแล้ว ย้อนก่อน ย้อนขึ้นไป เอาย้อนขึ้นไป โอเค เมื่อกี้เหมือนกับว่ามีคนไปเหยียบปุ่มพอดี ไปทุกคน อ่า เนี่ย คนเสื้อเขียวช่วยเพื่อนเนี่ย เห็นไหม เราจำได้ เบคอนเกิร์ลเสื้อเขียวช่วยเพื่อน แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าขอโทษนะ ขอโทษเราทำไมอ่ะ สงสัยเขาเผลอตบเราเมื่อกี้นี้ <laughs> มีการบอกว่าขอโทษด้วย โอ้โห นิสัยดีจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปด้านบนต่อก่อนดีกว่าทุกคนนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องขึ้นไปตรงเส้นชัยให้ได้ เวลาเข้ามาในเล่นแมปกระโดด tower เนี่ย แน่นอนเราก็ต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ เพราะว่าตรงเส้นชัยนั้นบางทีเนี่ยมันก็มีของดีซ่อนอยู่นะ นี่เลยเรากระโดดไปตรงเส้นชัยกัน เพราะว่าแมปกระโดด tower นี้ไม่น่าจะกระโดดยากกันทุกคนนะ และแบบว่ามีปุ่มให้เราย้อนเวลาด้วย บอกเลยว่า easy easy หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรากระโดดไปก่อนแล้วกันทุกคนนะมาปึ๊บโอเค อืมเหมือนกับว่าใกล้ถึงแล้วเพราะว่า tower นะ tower มันไม่ได้สูงมากใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้คืออะไรวะคืออะไรเพื่อนอ่าทำไมมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวรอให้พื้นมาก่อนโอเคพื้นมาแล้วไปปึ๊บโอเคเฮ้ยตรงนี้ตรงไหนวะอ๋อกระโดดไปตรงนี้ได้เลยโอเคแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อย่าบอกนะว่าตรงนี้คือจุดแกล้งแล้วใช่เลยจุดแกล้งแล้วทุกคนแล้วนายคนนั้นแกล้งปะน่ะเฮ้ย เอาแกล้งอยู่นะ <laughs> โอ้แต่ว่าพวกนั้นก็ย้อนเวลาขึ้นมา <laughs> โอ้ยังชอบเลยอะโอ้โหแต่เสียดายที่แบบว่าเวลาย้อนเวลาอะไรเงี้ยเอ้ยนายคนนั้นไปแล้ว นายคนนั้นไปแล้วทุกคนไปทุกคนโอ้โหมีการแบบว่ามาเหยียบแก้มแล้วก็ไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราน่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคนโอ้โหใกล้ถึงแล้วบอกเลยว่าแจมโบแจมโบเอ้ยแต่ว่าเนี่ยแป๊บนึงนะเหมือนกับว่ามันให้นี้เราด้วยทุกคน gravity gravity coin นะเพียงแต่ว่าวิธีการคือวิธีการได้ gravity coin มาแบบฟรีๆก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำเป็นเหมือนกับว่ากดออกจาก map นะทุกคนนะ อ่าอย่างเนี้ย อ่าแล้วคราวนี้เราก็กดรับปุ๊บอ่าเพราะว่าใน map นี้เนี่ยมันคิดว่าเราจะเลิกเล่นพอมันคิดว่าเราจะเลิกเล่นเนี่ยมันก็เลยให้ gravity เรามา <laughs> โอ้ บอกเลยว่าแจ่มมากทุกคนนะนี่ได้มาแล้วเอาหัวติดเดี๋ยวนะเออเอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่กระโดดถึงปะเนี่ยโอ้เลยนะถึงอยู่แล้วทุกคนโอ้ถึงนี้เลยกระโดดถึงตรงแบบว่าด่านสีดำเลยเออถ้าเกิดถึงตรงนี้มันก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละนะเออเนี่ยแบบว่าใช้ gravity แบบขึ้นมาเลยทุกคนนะชิวๆเดี๋ยวมายืนทำอะไรเนี่ยฮะคนที่แต่งเป็นแซมมี่นี่คืออะไรโอ้โหดีเนี่ยเรามี gravity โอ้ตามมาด้วยตามมาด้วยคืออะไรอย่าบอกนะว่าตามมาแกล้งอ่ะเอ้ยตามมาแกล้งปะเนี่ยเอ้ยนี่ไงทุกคนเส้นชัยถึงแล้วอ๋อจะบอกว่าไอ้ตรงเส้นชัยเนี่ยเป็นแค่ประตูนะทุกคนนะประตูเส้นชัยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเอ้ยอะไรเดี๋ยวย้อนเออนายอู้แซมมี่แซมมี่ตัวปลอมชัดๆนี่นายเป็นผู้พัฒนา map Brainrot ไม่ใช่หรอฮะ Steal a Brainrot น่ะทำไมนายขี้แกล้งแบบนี้ล่ะอ่ะตบเลยตบเลยตบเลยอ่ะตบอ่ะตบสิไม่ตบล่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีย้อนเวลาไงนายก็รู้นี่ว่าใน map นี้เนี่ยมันมีการย้อนเวลากันได้ถ้าเกิดนายไม่ตบแล้วก็เต้นแล้วนะ <laughs> สรุปว่าแซมมี่ไม่ตบนะทุกคนนะเมื่อกี้นี้แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามือตบนี้ได้ทุกคนนะนั่นเลยนั่นคือมือตบนี้เลยมือตบสารเคมีนี่มันให้เรามาฟรีๆเลยถ้าเกิดเราอยู่ในแมปนี้ประมาณห้านาทีนะมันก็จะให้มือตบนี้เรามาฟรีๆเลยเฮ้ยเราเจอแซมมี่เจอแซมมี่เจอแซมมี่นี่ <laughs> เจอแซมมี่ตบล่วงไปแล้วแซมมี่แซมมี่ย้อนเวลาขึ้นมาหรือเปล่าอ่านี่ไงนี่ไงเจอ <laughs> เจอแซมมี่เจอโอ้ยเอาดีเอาดีเอาดีโอ้โห นี่นายแต่งตัวเป็นผู้พัฒนา map Steal a Brainrot แต่ว่านายก็คือแบบว่าขี้แกล้งจัดนะนายฮะขี้แกล้งจัดนะนี่ไปเลยแซมมี่ <laughs> คือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราชนะหนึ่งครั้งแล้วเพราะว่าเราเนี่ยขึ้นไปตรงด้านบนใช่ไหมทุกคนนะแต่ว่าที่ขึ้นไปอีกรอบนึงก็เพราะว่าถ้าเกิดเราชนะสามครั้งเนี่ยเราก็จะได้มือตบเหมือนเป็นมือตบ Squid Game มาทุกคนนะแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องชนะสามครั้งด้วยกันนะแล้วเราก็มาตรงจุดแกล้งกันอีกแล้วโอ้รู้สึกว่ามีมือตบ Robux ด้วยเหรอโอ้ยังเจ๋งอ่ะทุกคนนะมือตบเงินน่ะมือตบ Robux อ่ะ <laughs> มีมือตบ Robux ด้วยเอาเฮ้ยจะแกล้งเหรอปะนะอุ้ยตกใจแกล้งแน่นอนเพราะว่านายหัวเหลืองนี่คือแกล้งเพื่อนคนนี้แน่นอนเพราะว่าคนเมื่อกี้นี้ย้อนเวลาขึ้นมาโอ้นายนี่นะเอาไปทุกคนโดนไปเนี่ยฮะนั่นไงเอาย้อนก่อนย้อน <laughs> ย้อนย้อนขึ้นไปก่อน <laughs> โอ้แสบจริงๆนะโอ้มีการเต้นมีการเต้นเยาะเย้ยมีการเต้นเยาะเย้ยมีการเต้นเยาะเย้ยอ่ะเราก็ย้อนดิเพื่อนเราก็ย้อนน่ะนายเต้นเราก็เต้นเหมือนกันนะดินายเต้นเราก็เต้นเหมือนกันนี่เอาดิอ่ะบอกเลยว่าชอบในแมปนี้ตรงที่แบบว่ามันเป็น อาร์ สิบห้า ทุกคนนะตัวละครเราเป็น อาร์ สิบห้า เราก็สามารถแบบว่าใส่ท่าเต้นที่เราซื้อมาได้นะคนนี้คือมี Gravity Coil อ่ะกระโดดไปได้เลยมั้งได้ไง <laughs> แต่ประเด็นคือ Gravity Coil เฮ้ยมาแล้วทุกคนอ่านี่ Gravity Coil มาแล้วว้าฮ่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 าว้าฮ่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 านายไม่ได้แอมเราหรอกนะนายนะนายหัวเหลืองนี่ไปเลยย้อนเวลาขึ้นมาสิ <laughs> ปรากฏว่านายหัวเหลืองย้อนเวลาขึ้นมานะเมื่อกี้นี้ก็เลยไม่ร่วงแม่บอกเลยว่าแมปนี้มันเจ๋งตรงนี้แหละทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงเส้นชัยอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนนะไปก็เหมือนกับว่าเป็นการสะสมความชนะไว้แล้วก็เอาความชนะนี่แหละไปทำการแลกมือตบเทพๆมาทุกคนอันนี้เราก็นี่เลยจัดไปเข้าประตูนี้ไปเย้ โอ้ยแต่จะบอกว่ามือตบนี้ลดราคาหนักมากเลยทุกคนนะน่าสนใจนะจากราคาห้าสี่เก้า Robux เหลือหนึ่งเจ็ดเก้า Robux <laughs> อยากรู้ไงว่ามันจะแรงแค่ไหนกับมือตบ Robux เนี่ยไม่ค่อยเห็นคนทำมือตบ Robux เท่าไหร่นะแล้วตอนนี้เราก็ซื้อมาแล้วมือตบ Robux มาดูซิเป็นยังไงอู้ โอ้มือตบ Robux สวยมากทุกคนนะมันมีความออร่าของ Robux ออกมาแบบนี้เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะกระโดดขึ้นไปอีกเพราะว่าเราเนี่ยจะไปเอามือตบแกล้งมันอะเรียบร้อยคนนั้นย้อนปะเอาไม่ย้อนแล้วเพื่อนย้อนขึ้นมาเอาย้อนขึ้นมาแล้ว <laughs> เอาย้อนล่วงย้อนยังไงให้ล่วงเอ้ยแต่ว่าคนแกล้งไปแล้วนะคนแกล้งหายไปแล้วอ่ะแต่ว่าคนนี้แกล้งแทนคนนี้แกล้งแทนคนนี้เอามือตบไม่ทำงานมือตบ Robux โอเคย้อนขึ้นมาเพื่อนย้อนขึ้นมาเฮ้ยกำลังย้อนขึ้นมากำลังย้อนขึ้นมา <laughs> ทุกคนเห็นปะนี่ไงย้อนขึ้นมาแล้ว <laughs> ย้อนย้อนขึ้นมาก็โดนอีก <laughs> เออด้วยความที่แบบว่าเขาย้อนมาไกลไงทุกคนนะแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงเส้นชัยอีกรอบหนึ่งเอาเฮ้ยดูเหมือนกับว่าจะมีเพื่อนแบบจะใช้มือตบตบเรานะเพื่อนก็อยากเกรียนเนี่ยคนคนคนเนี้ยคนเนี้ยเออเอาดิเอาดิมือตบเอาดิย้อนมาสิย้อนมาย้อนมา <laughs> แล้วก็ตรงเส้นชัยเนี่ยมีของออกมาเป็นปืนตะขอด้วยเราลืมหยิบไปเมื่อกี้นี้นะนี่เรามีปืนตะขอโอเคไปแล้วก็ประตูนี้ไปฟึบ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ชนะสามครั้งแล้วถ้าเกิดเราชนะสามครั้งเนี่ยแน่นอนเราก็จะได้มือตบนี้มานั่นคือมือตบใน Squid Game นะทุกคนเป็นมือตบผู้คุมสามเหลี่ยมนี่ก็ถ้าเกิดเราชนะหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะได้มือตบเทพๆมาเรื่อยๆทุกคนนะพอเรามาดูตรงนี้คือตรงนี้เนี่ยมันคือบอร์ดชัยชนะสูงสุดขอถามสักคำว่า นายคนเนี้ยนะนายคนนี้เล่นยังไงเนี่ยฮะชนะถึง สองพัน ครั้งทุกคนจริงๆนะเอาหายไปไหนวะล่ะ <laughs> ข้อความข้อความหายได้ไงนายคนเนี้ยชนะถึง สองพัน ครั้งนายทำได้ยังไงเนี่ยอ๋อหรือว่านายซื้อพรมหรือเปล่าเออนายทำได้ไงเนี่ยฮะนายแบบนี้เป็นแบบกระโดดแกล้งกันที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่หัวร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีให้เราแบบกดย้อนเวลาทุกคนนะเวลาโดนแกล้งหรืออะไรเนี่ยเออนั่นแหละเราก็แบบว่านี่ไงสามารถแบบกดย้อนขึ้นมาแบบนี้ได้นะแล้วก็กลับมาแก้แค้นคนที่ตบเราล่วงได้อ่าเฮ้ยเมื่อกี้นายคนนี้ตบเรานี่หว่านี่นายคนนี้นายนายคนนี้ตบเราเออย้อนขึ้นมาเลยเพื่อนแต่นายย้อนขึ้นมาไกลหน่อยนะแล้วคราวนี้เราก็สลับมือตบพอสลับมือตบเราก็ตบอีกสิตบอีกเออแล้วนายก็จะ cooldown ไม่ทัน <laughs> อ่ะย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไปนี่ทุกคนนี่ย้อนขึ้นไปเลยปึ๊บเอ้ยโหย้อนถึงขนาดนี้เหรอเนี่ยเมื่อกี้ใครตบเราเมื่อกี้ใครตบเราเราไม่เห็นเหมือนกันบอกเลยว่าเนี่ยคือความสนุกของแบบนี้นะนี่ต่างคนต่างก็ย้อนเวลามาโอ้เอาสิเพื่อนไม่ล่วงไม่ล่วงแบบเอามาล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงก็ย้อนไปดิย้อนไปดิโอ้ย้อนไม่ทันเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดเราโดนตบซ้ำเนี่ยเราย้อนไม่ทันเพราะว่ามัน cooldown ไม่สำเร็จนายมือตบแดงอีกแล้วนี่นายมือตบแดงเสื้อดำอีกแล้วเออเอาดิไปดินี่ไปคู่เลย <laughs> เดี๋ยวนะนายมือตบแดงย้อนขึ้นมาป่ะอ่านี่ไงเขาย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมาก็ตบซ้ำดิ cooldown ไม่ทันดิเออ <laughs> โอ้เบคอนเบคอนอะไรเบคอนโอ้โอเคต่างคนต่างย้อนดิเอาดิย้อนมาสู้กันย้อนมาสู้กันฉันขึ้นมาแล้วโอ้ใครเมื่อกี้ใครโอ้โหมันสนุกตรงนี้แหละโอ้โห